สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Invest in Life ช่องที่นำเสนอสาระความรู้ ด้านการพัฒนาตนเอง การออมเงิน และหลากหลายช่องทางในการลงทุน
4 เสาหลักในการสร้างความมั่งคั่ง บางคนกำลังคิดว่าฐานะการเงินที่ย่ำแย่ของพวกเขาในปัจจุบัน คือชะตากรรมของพวกเขา พวกเขาอาจจะบอกตัวเองว่าจะไม่รวยตลอดชีวิตนี้ คุณเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นหรือไม่ หากคุณพบวิดีโอนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะเราอยากจะบอกหลัก 4 ประการในการสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณ ซึ่งคนรวยจำนวนมากในโลกนี้ก็ทำแบบนี้อยู่ คนรวยเหล่านี้รู้วิธีแก้ปัญหาทางการเงิน และเริ่มสร้างความมั่งคั่ง พวกเขาก็เหมือนพวกเราที่เหลือ พวกเขาไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษอะไรเลย และพวกเขาก็ไม่ใช่คนดังหรือดาราหนังด้วย ดังนั้น คุณเริ่มสงสัยว่าพวกเขาจะร่ำรวยมั่งคั่ง และมีเงินเพิ่มได้อย่างไร นี่คือความลับที่พวกเขารู้ว่าพวกเราส่วนใหญ่ก็เคยได้ยิน เสาหลักที่ 1 ที่เราต้องทำก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจ นี่เป็นส่วนที่ยากมาก การเป็นเจ้าของธุรกิจทำให้คุณมีอิสระทางการเงิน แต่ก็ทำให้คุณปวดหัวได้ ที่ผมหมายถึงก็คือพวกเราทุกคนจำเป็นต้องดำเนินธุรกิจที่มีระบบ ระบบนี้จะต้องถูกสร้างขึ้นในลักษณะที่ทำให้ธุรกิจ สามารถดำเนินไปได้โดยไม่ต้องมีการดูแลอย่างต่อเนื่อง หากคุณต้องการเริ่มต้นธุรกิจที่เป็นระบบที่พิสูจน์แล้ว คุณอาจจะต้องพิจารณาหาซื้อแฟรนไชส์ แฟรนไชส์ที่ดีมักจะทำให้ระบบการทำงานที่ดี แก่ผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์ของเขา ดังนั้นแฟรนไชส์ซีจึงสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างราบรื่นและรวดเร็วเป็นต้น เสาหลักที่ 2 อสังหาริมทรัพย์ ชาวอเมริกันจำนวนมากในปัจจุบันมีความสุขกับการเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา บางคนมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในช่วง 3 ปีนี้เพียงอย่างเดียว คำถามที่ยุ่งยากก็คือ พวกเขารู้ได้อย่างไรว่ามูลค่าทรัพย์สินจะเพิ่มขึ้น คำตอบก็คือ พวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นแค่ความโชคดีหรือเปล่า แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนได้รับอิสรภาพทางการเงินในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็คือ การซื้ออสังหาริมทรัพย์ด้วยเงินของคนอื่น ใช่ ใช้เงินกับคนอื่นซื้ออสังหาริมทรัพย์ นี่คือเรื่องราวที่เราได้รับจากภารโรงในซานฟรานซิสโก เขาทำงานเป็นภารโรง แต่เขามีบ้าน2หลังในซานฟรานซิสโก คุณอาจจะถามว่า เอ้ย เขาทำอย่างนั้นได้อย่างไร คำตอบก็คือ เขาซื้อบ้านจากการกู้ธนาคาร โดยมีดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำ และเขาแบ่งบ้านออกเป็น2ห้องที่เขาเช่า สำหรับ2ครอบครัว ซึ่ง เขาจะได้ค่าเช่าทุกเดือน ด้วยเงินจากค่าเช่าที่เขาได้ เขาสามารถเอาเงินค่าเช่านี้ไปจ่ายธนาคารได้ เขาฉลาดไหมล่ะ เสาหลักที่3คือการลงทุน ชาวอเมริกันจำนวนมากสูญเสียเงินจากการลงทุนในหุ้นเมื่อปี 2543 เมื่อบริษัท .com ย่ำแย่ในยุคฟองสบู่ .com ชาวอเมริกันก็เช่นกัน ดังนั้นคำถามก็คือ การบันทึกผลกำไรจากการที่นำเงินของคุณไปลงทุนนั้นคุ้มค่าหรือไม่ คำตอบก็คือ ใช่คุ้มค่า เราขาดทุนแต่ทุกคนได้เรียนรู้จากความผิดพลาดจากการลงทุน ไม่ใช่การวิ่งหนีจากความผิดพลาด เราทุกคนรู้ดีว่ามีคนจำนวนมากที่ใส่เงินไปในบริษัท .com หรือบริษัทเทคโนโลยี ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณลงทุน คุณก็ต้องศึกษาให้ดีเสียก่อน นี่เป็นบทเรียนจากการลงทุนที่ผ่านมา มีเคล็ดลับมากมายจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิธีการเลือกการลงทุนที่เหมาะสม พวกเขาทั้งหมดเสนอวิธีแก้ปัญหาที่แตกต่างกัน ดังนั้นขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเราว่าวิธีใด ที่คุณคิดว่าน่าเชื่อถือที่สุด การลงทุนทั้งหมดข้างต้นต้องใช้เงินจำนวนมากในการลงทุน แต่คุณจะต้องเริ่มออมก่อนเพื่อจะได้มีเงินมาเริ่มต้นในการลงทุน เสาหลักที่ 4 ขอบคุณเทคโนโลยี ตอนนี้เรามีอินเทอร์เน็ต ด้วยอินเทอร์เน็ตเราสามารถสร้างธุรกิจต้นทุนต่ำได้ไม่จำกัด คุณเริ่มทำธุรกิจอินเทอร์เน็ตแล้วหรือยัง ผู้คนจำนวนมากได้รับเงินจำนวนมากจากธุรกิจนี้ ด้วยต้นทุนเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับ3เสาหลักที่กล่าวมาข้างต้น เสาหลักที่4อันนี้ให้ผลตอบแทนสูงสุดอย่างแน่นอน คุณต้องพยายามหาธุรกิจอินเทอร์เน็ตที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ คุณควรศึกษาหาข้อมูลก่อนตัดสินใจ คุณสามารถหาบริษัทนับพันที่เสนอโอกาสแบบนี้ให้กับคุณได้ เราได้กล่าวถึงเสาหลักทั้ง4เพื่อสร้างความมั่งคั่งแล้ว ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับคุณในการสร้างความมั่งคั่งของคุณเองเว้นแต่ว่า คุณไม่ได้อยากต้องการบรรลุอิสรภาพทางการเงินของคุณ ดังนั้น เราจะปล่อยให้ทั้งหมดเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องทำตาม คุณมีหน้าที่ตัดสินใจและมีเพียงคุณเท่านั้น ที่ลงมือทำและตัดสินใจกับอนาคตของคุณได้ตั้งแต่วันนี้
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา โปรดกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่พลาดความรู้ใหม่ๆที่เราจะทยอยนำเสนอมายังทุกท่าน หากท่านชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เนื้อหาที่อยากให้เรานำมาฝากกันด้วยนะครับ